กองเทคโนโลยีทำแผนที่ได้มุ่งมั่นในการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่สามารถรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดของโลกยุคดิจิตอลได้อย่างเท่าทันและมีประสิทธิภาพ โดยแบ่งการภารกิจการวางโครงหมุดหลักฐานแผนที่ การสร้างระวางแผนที่ภาคพื้นดิน และการอบรมให้ความรู้ด้านเทคโนโลยีทำแผนที่ภารกิจการยกระดับมาตรฐานการรังวัดที่ดินของประเทศ โดยใช้เทคโนโลยีระบบโครงข่ายการรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจลน์ อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network มาใช้เพื่อให้บริการรังวัดที่ดินแก่ประชาชนด้วยความถูกต้องสูง โดยกองเทคโนโลยีทำแผนที่จะทำหน้าที่ในการบริหารจัดการระบบ อาร์ ที เค จี เอ็น เอส เอส Network การกำหนดมาตรฐานการรังวัดด้วยระบบดาวเทียม รวมทั้งการดูแลสอน แนะ และแก้ปัญหาให้กับผู้ใช้งานในระบบเพื่อสนับสนุนให้การรังวัดแปลงที่ดินของประชาชน มีความถูกต้อง แม่นยำ สะดวกรวดเร็ว และเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ ภารกิจในการสร้างระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ และระวางรูปถ่ายทางอากาศ โดยการนำข้อมูลการรังวัดหมุดหลักฐานแผนที่โดยระบบดาวเทียม และข้อมูลภาพถ่ายดิจิทัลมาประกอบกัน ผ่านการคำนวณวิเคราะห์ ตัดทอนความคลาดเคลื่อน เพื่อนำมาสร้างระวางแผนที่รูปถ่ายทางอากาศที่มีความถูกต้องนำไปจัดเก็บเป็นระบบฐานข้อมูลสำหรับแหล่งอ้างอิง ในการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินของสำนักงานที่ดินทุกสาขาทั่วประเทศ รวมไปถึงเป็นข้อมูลสำหรับหน่วยงานอื่นและประชาชนที่สามารถนำไปใช้อ้างอิงได้ ภารกิจจัดทำข้อมูลและสนับสนุนข้อมูลเชิงพื้นที่ในระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ ควบคุมและปฏิบัติงานอ่าน แปล ตีความภาพถ่ายทางอากาศ โดยฐานข้อมูลที่ทางกองเทคโนโลยีทำแผนที่ได้จัดทำขึ้นมานั้น สามารถนำไปวิเคราะห์สภาพการใช้ประโยชน์ที่ดินจากแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศในช่วงเวลาต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดิน อาทิ ปัญหาการออกโฉนดที่ดิน การพิจารณาเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดิน การบุกรุกที่ดิน โดยใช้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน นำมาเปรียบเทียบข้อมูลเดิม รวมกับองค์ความรู้หลายๆด้าน นำมาประกอบการอ่านแปลภาพถ่าย ตามสภาพภูมิประเทศที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไป จนได้ผลการแปลแผนที่ที่เป็นไปอย่างถูกต้อง ชัดเจน ตรงตามความจริง ภารกิจปรับปรุงรูปแปลงที่ดินและระวางแผนที่ดิจิทัล โดยการใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลรูปแปลงที่ดินดิจิทัลในระบบฐานข้อมูลของกรมที่ดิน และปรับปรุงแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนให้ถูกต้อง เพื่อให้ข้อมูลรูปแปลงที่ดินของประชาชน มีความถูกต้องและสอดคล้องกับข้อมูลทะเบียนที่ดิน และภาพลักษณ์เอกสารสิทธิ์ ด้วยโครงสร้างการทำงานอย่างเป็นระบบบูรณาการทำงานร่วมกัน ผสานกับเครื่องมือเทคโนโลยีขั้นสูงหลากหลายประเภท มาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติงาน เพื่อสร้างและพัฒนาวิธีการรังวัดและทำแผนที่ให้มีความแม่นยำถูกต้อง สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน อันเป็นภารกิจที่สำคัญของกองเทคโนโลยีทำแผนที่ ที่ตั้งใจทุ่มเทความสามารถในการปฏิบัติงานทุกด้าน เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนร่วมกับกรมที่ดิน ในการสนับสนุนการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน และการจัดการข้อมูลที่ดินให้กับประชาชน ได้มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินอย่างถูกต้อง เป็นธรรม ได้มีต้นทุนในการประกอบอาชีพ เป็นพื้นฐานของคุณภาพชีวิตที่ดี และเกิดการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ให้เจริญก้าวหน้าไปพร้อมกันได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน